เนาะ ผาดได้บ่จังได๋ก็บาดเจ็บบาดให้แม่น้ำพันผาดแล้วไปเก็บ
นี่ ตายมาไหม เอาครูมาไกลๆที นี่เนาะทุกคน นี่เลยทุกคน
ข้างล่างกุหลาบก็มี
<laughs> มันหลายๆนะนี่ นี่ นี่
อันโอ้ตกในเงา
นี่ตกเลย ป้านักเรียน
กูพาให้พ่อคอน
สวัสดีท่านผู้ชม
มาพบกับช่อง thip channel อีกแล้วเนาะวันนี้ ซ่องเอยหนองเนาะ
ซึ่ง เป็นได้ อยู่ใน
คือกันบ่พี่น้องวันนี้ วันนี้แม่นางนิวกะได้แต่งหน้าเนาะเพราะว่าน้องนิวนอนแต่เช้าเนาะ
เต็ก ซึ่งเนาะในคลิปนี้ พวกเราก็สิพาทุกคนไปหาแนวกินพื้นบ้านเนาะซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็สิมักเนาะก็คือแมงแคงเนาะอาหาร
อาหารราคาแพง
ราคาแพงบ้านเฮาเนาะก็คือแมงแคงเนาะแมงแคงคือยามนี่มันก็ใกล้สิมืดแล้วเนาะแมงแคงจริงเนาะ
แต่ว่าปีนี้ปกติฤดูนี้มันมืดแล้วแต่ว่าปีนี้ฝนตกไวแต่ว่าปีเนาะกะใบไม้ก็ยังปงใบอ่อนอยู่ก็เลยว่าแมงแคงยังบ่ทันมืดเนาะ
ก็เลยยังมีแมงแคงอยู่แมงแคงจิกเนาะต่อไปก็เดี๋ยวสิมีแมงแคงขอเนาะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยว่าสิพาทุกคนไปเลาะป่าหาแมงแคงเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยตอนตะกี้แต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าวก่อนเนาะ
ไปเบิ่งเฮ็ดเลยเนาะเพราะว่าแม่ว่าเฮ็ดออกนำแน่แหละ เป็นได้ดอกหนึ่งว่านนี้
เฮ็ดออกเนาะ
กินปลาแห้ง
ก็สิกินข้าวก่อนบ่ได้ไปคนเดียวได้ทุกคนนี่อันนี้ก็จะไปนำ
มากินข้าวไหม
นี่ แมนิซ่า
มากินข้าวไหม
จากสองบาวดำก็สิไป
ส่องเบาดำเนาะพี่น้องฝากกดติดตามหน่อยเด้อดำเมืองส้น
ดำเมืองส้น ส่งตัวแทนมาเนาะนี่
สบายดีลูก
สบายดีลูกกดไลค์
โนโน่ดีโน่
กดแชร์โอ้ยค่ะกินข้าวนอน
นี่เนาะตอนนี้ก็ อาหารเราคือปิ่งป้ามันนะว่าแซ่พี่น้องเอามาแล้วเอาเมื่อแล้วมัน
โน่โน่เลย
เละก็เลยแบบว่าป้าไหวเนาะย่างไหวก็เลยแห้ง
โน่เนาะ กินข้าวเลย
กินเอิดให้เลยนี่เนาะ
เพียงกับสีโขกๆจังหน่อย
หิวแห้ง
กินเขาเด้อพี่น้อง
กะ
เดี๋ยวเขากินเขาแล้วเขาก็สิไปแหย่มันแข็ง
สุกแล้ววะ
เติมพลังก่อนเนาะคันบ่กินข้าวกับบ่มีแห้งผ่านแมงแคงเนาะพี่
อันได้สุก
แต่ว่าสุกแล้ว
น้อง
แล้ว
กะมีถอดเอ้ยปิ้งป้าบ่ปิ้งอ่ะบ่โอ้ย
มาพี่ไป
โอ้ย
มาพี่ว่าไงใช่ไหม้
โอ ยแต่ว่านาไก่แท้เนี่ย ร้านก็อยากเข้านำเนาะ กะมีนี่อาหารของเพิ่นเนาะพี่น้องปิ้งปลามีแจ่วนำเนาะขาดบ่ได้เนาะทุกเมนูก็ต้องมีแจ่วจ้ำพร้อม หลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วและมีแห้งเลยกะ เดินทางออกไปเนาะพี่น้อง
เอามันเผาเลย
ไปต่อยแมงแคงเฮาเนาะว่าก็สวยเติบเลย
นี่ รอดรอด
<laughs> ตาโหลก็อยากไปนำเนาะอยากไปเก็บแมงแคง อุปกรณ์ก็จะมีนี่มีขุเนาะพี่น้องใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วกะกระตาเนาะว่าสิไปเลาะเบิ่งเฮ็ดน้ำเลยแล้วก็สิเอาเสียมนี่เนาะเสียมขุดจิเหลาเนาะ
ช่างไหนมัน
ไปออก
แล้วก็มีใหม่เนาะไว้ไปผ่านแมงแคงเนาะ
ไปยัง
ไปแพนด้าเข้าได้ป่ะแพนด้า
มาแม่ตายยังบ่ทันได้เข้า
ไปลูกไปเฮีย
มา
แม่ว่าเฮ็ดออกเนาะพี่น้องเพิ่นไปเมื่อวานนี่เพิ่นว่าได้ดอกหนึงเนาะกะสิลองไปเลาะเบิ่งเนาะปลาไกลๆนี่บางเทื่อได้
หยอดหรือว่าอะไรมันฮะ
<laughs> พูดนะป่าไปหอดที่ได้เลยเนาะ มาครบทีมงานเนาะมื้อนี้สงสัยแมงแคงสิดับอยู่ปีนี้
เบิ่งกอไผ่เนี่ย
ใช่ ก็ผายเพิ่นนี่เนาะพี่เนาะกะ ปลูกไว้ปีแล้วนี่เนาะ แต่เอาผุนยังมาใส่ได้มันก็ขึ้นกว่าเก่าเลยเด้นี่ ปีนี้ถือพ้นในสิงามเนาะยังซองก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนหนึ่งอยู่พุ่นเนาะ
สามเกาะ
สามเนาะ
ต้นอะไรได้นี่
ต้นออนไลน์ป่ะนี่ เนาะพี่น้อง สามก่อเนาะ หน่อใหม่ไหล นี่หน่อกล้วยเขาก็ได้ ขึ้นมาเลยเด้นี่เด้ นี่ เนาะถอนยอดขึ้นมาแล้วเนาะ ผ่านหัวคาได้ลิงนี่ไป พี่ทางพี่ทางพี่พี่ พี่ก็ ลองไปเบิ่งก่อนไปเบิ่ง โต๊ะกกนั่นก่อนเนาะ หอเลยเนาะพี่เนาะ เห็นบ่มีบ่
เอาตาแง่ขึ้นไปแต่กระไดเนาะ
มันก็ตายออกเลย
มา
มีเนาะพี่เนาะกระถิบว่ามีเนาะ ผาดได้บ่จังน่ะก็บาดเจ็บบาดให้แม่น้ำพันผาดแล้วไปเก็บ
เอา
ใช่เอากวาดขี้เหงื่อเอาทางลมก่อน
ผ่าไม่ใช่ผ่าบ่ได้มาผ่าทางออกนะ
กวาดขี้เหงื่อเอาก่อนกวาดขี้เหงื่อเอาก่อนนี่ เนาะพี่น้องโอ้เต็มอยู่เลยเนาะ
คือผ่าแลนเอาผ่าในก็ตาย
บ่ค่ะร่างอนาคาผาใส ฮะคือเอาผาแฝมาผูเข้าผากับแม่มันก็ยังเล่น
หลายเนาะพี่น้อง
ผ่าเนาะอย่าเข้ามาเด้อเด้อเด้อ
เบิ่ง
นี่เนาะทุกคน
ใช่
มาเบิ่งไก่ๆอะ เอามาผ่านมา
มาเก็บนะแม่มาเก็บนะแม่
ป้า ลายเลียนมันทำให้นะ
มันลงมาเดียวแล้ว
พูนพูนตี้ตี้ออกพูน
เอาทางตามก้อนแล้ววะ
ตี้ออก
หาเขียวแถวตามก่อนเขียวมัน
ตีทางสูงหันแหละมันจะตกมาต่ำหันนะ
นี่มากค่ะ
บอเอาแถวตามก้อนตัวมันเอาได้เด้ว้าย
เอาซะ
ใช่
มันคือบ่ตก
มันบริมีนี่ตามมันมีจุดไม่ชู
พุ่นขาดช่วงเลย มามาไป
เห็นได้สิ
นี่นี่นี่ นี่นะว้ายตกสินี่เอาแดง
นี่ ระวัง
บอพี่ลูกร้อยลูก
หมดเลยบัดนี้ ตายมาไหม เอาครูมาไกลๆที นี่เนาะทุกคน
บ่ได้ทัน
ไก่ตรงนี้
นี่นี่
มันนะ
ตกนี่เด้ตกแล้วต้องเก็บหอมเนาะบ่สันไป
โอ้ยหลีจะไปต้องกับนะ
นี่ <laughs> ว่าให้ระวังมันถือครัวนี่ทุกคน เดี๋ยวเนาะ
เลยมึงอย่าไปหาจับได้มึงค่ะ
ยาได้ลูกร้อยยาได้เลย
ยับออกยับออก ใช่
มีแต่ตัวหลิด
ได้จังหวะเอาตัวใหญ่มาก
นี่
ๆโอ้ยหมดคะแนนกาตายเอาเลย
เด้ น่ะ
หมดจะลอยกันนะ
ได้กัดดอก
มาหน่อยหอง
ให้
อยู่ได้นี่
สองโตคนนี้
เอ้า
มาติด
ตกแล้วมันอยากไปหล่น
ข้าม
น้องไรอะ มันหากระโปรงเนาะตกจิก ตกมาอีกแล้ว
แม่น้องนิวลืมเอาอุปกรณ์เสริมมาเนาะพี่น้องกะ ใส่ใบไม้เนาะ
ใช่ทิมโอเค ตัวนี้เป็นปีกว่ะตัวนี้
มันยังหน่อยอยู่ มันบ่ตึง
หน้ากระโปรงวะนี่
นี่นี่นี่
ใช่
นี่จับมันขนาดได้นี่ตกมาแล้วเป๊ะจับปรับโหลดมือไว้ไว้
โอ้ยมันสิบ่แดงดอกจับแล้วก็มาจับหนามไว้
เฮ้ยอย่ามันแสบลูก
เด้ค่ะ ไงของ
แสบ
เอาสั้นก็เป็นคนพลาดเลย
มา สิบาทมาเก็บมัน
มันแสบบักห้าม
มานี่
นี่เด้อนี่เด้อป้างานนี้งานนี้เก็บเด้อเก็บเด้อนี่
ว้ายตก
ตกเลย
ใช่ตัวบักละลายนะ
นี่
ตกเลยนี่เอามาทางล่างสิกูละ
มันหลีเลยแล้วนี่
อืม
ข้างล่าง
อยู่ในนี่
นี่ข้างล่างกุหลาบก็มีตกละนี่ตกแล้วนี่เตะโหลด
เจ้า
ไปบ่ได้เอ็น เปิดเอานี่เลยนี่นะตกในทีมันกินเลย
มันอยู่ในใบใหม่
มันหลีปรับเลยเด้อ
ตัวนี้มันตายขึ้น
ตัวนี้เขาผัดนี่ตัวนี้
จ้ะ ไป ใช่
เออเด้
ใช่
เด้นี่
<laughs> มันลายๆนะนี่ <laughs> บ่อยากเห็นไปได้เด้อ
มาทันได้กินเซยเนาะ
นี่นี่นะ
นี่ข้างล่างนี่ได้มัน
ใช่
นี่
นี่ นี่
นี่ ตกเลยตกเลยนี่นี่มางานใหม่นี่ เคยว่านี่นี่กิน
ได้ค่ะ
ว้ายนี่ตกสุดๆเลย โอ้ตกเป็นปีกก็มีได้นี่ ตก อย่าแต่มันเหนียวสะโพกนี่แหละ
เดี๋ยวเด้องานโอ้ตกในเงา
นี่ตกเลยมาอีกป้านักแล้ว
กูพาพาพ่อคอน
เก็บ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 พ่อ
นี่นี่นี่
บ่เก็บก็ได้แม่นี่ นี่
นี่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 
ว่าแค่
นี่นี่ มันเริ่มหมดแล้ว หาเปิดแถวมาใหม่นี่นี่นี่ตัวนี้
นี่ไอ้หน่อยนี่
งาไปแล้วมันตายกู
บ้าน งามอะไร
นี่นี่กูละ
เต็ม มีแต่น้ำเล่นเองนี่
น้ำมัน เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อมึงเด้อซ้ำเด้อลายเด้อ เด้อไม่เอาหน่อยไปงง
นี่นี่นี่ อันนี้แล้วก็นี่
หาอยู่เทิง
ไม่ตก อยากแต่มันเหนียวสะโพก
นี่ไอ้หน่อยมาจับมันนี่ อยู่ในใบอันนี้
โอ้ยสิตากลุงแห้ง
<laughs> พอดี
ต้องตื่นแล้วว่ามันยาสตาร์ได้อลูกเด้อ นี่งาน นี่เราทางล่างนี่ก็หน่อยมาจับมันในนี้ในข้อนี่สิเงี้ยจะข้อเลย
เดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่
<laughs>
นี่ก็มันเหยียบเลย
เสือมาเฮ็ดปัว
โอ้ลายนี่เนี่ย
มันกำลังโป่งเลยนี่ นี่ได้ในมือเด้อ
นี่ลายนี่ลายนี่
ไตกระดิบกระดิบ <laughs> นี่
เด้อ เด้อเอาเด้อเนี่ยตัวกูปีเลย
นี่เด้
นี่ปีนี่
นี่นี่ โอ้นี่เด้นี่เด้ นี่ มึงดูมันอยู่แถวต้นไม้นี่
ยืนอยู่ได้บ้างล่ะ อย่ามาเด้อ
ยืนอยู่ลูกอ่ะลิ้นโทรศัพท์ป่านี่เบิ่งอะ เบิ่งจอถา เบิ่งบ่ เออมีอะไรกันยะ
นี่ถึงอีก
มันคืนนี้มันเบิ่งจนเด็ก
อันนั้นบ่ได้
อันนี้
เอาว่าบ่
บ่เบิ่ง
เขาตามลูก
อันนี้มาดูเต้าผางค่ะ
มึงดูปูโกกันดิเห็นบ่ มึงเรียกมึง
ดูน้องปูโกกมาแล้วค่ะ
นี่ตัวกับปูปีพ่อน เอาเบิ่งเลยอย่าเห็นยังเด้อเบิ่งซื่อๆเด้อ
ดู
เด้อ
โกนอ้วนหนึ่งตัวนี้นะ
ว่า เด้อ เดี๋ยวไปนั่งเบิ่งคุณเด้อลูกเด้อ มึงไปเห็นให้เด้อ
ดูนี่ โอ้มือหนาเขาถือผาแยงหามากลางแล้วก็ผารู้เนาะ
เอาไอ้ทีนะ มาท่านลูกนั่งลงเลยนั่งลง
ไม่แดงอ่ะ
โอ้แดงเลย
อยู่ข้างป่าเด้อ
ฮะขาดอีก
นะเด้นี่
อันนี้ก๊กที่หนึ่งนะทุกคน
นี่เด้องานนี่เด้อ นี่ปูปีพี่
ใส่ ใส่
นี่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 
นี่นะ นี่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  ใส่ นี่มึงดูนี่
นี่ หมดก็พอหมดนะนี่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 
มึงดูนี่
โอ้สองสามตัว
นี่นี่ นี่หน่อยนี่
เนาะ
คือว่ามันมืดแล้วได้ไทยก็ได้เนาะเขาจะมาหานี่เนาะเด้อเด้อเอาเด้อ นี่มันพี่มาพี่
ใส่
นี่นี่นี่ โอ้ปิวไปไกลนี่ขนมข้างล่างผมก็มี
นี่นี่ตัวนาจะนี่
ฮะ
นี่นะไปไหน
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ เอาไว้ใหม่แง่นี่เออ
มันปิวน้ำลม เดี๋ยวไปหาจำตัวที่ได้ลูก มาอ๋อมันขาวมาหอม
นี่
มันเหี่ยวสิเด้อ
นี่
โอ้ยยันคนนี่ดิ จังบ่เอาตัวใหญ่มากค่ะเอาตัวหน่อยมามันหยาพูดน้อยพู
เหยียบมันจนแป้
เอาเหยียบไปนะ
น้อยพูตัวใหญ่พูเขาข้างพู
นี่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 
เออทางนาหันทางข้างหันทางข้างทางข้างเอองุ่มๆอยู่หันเด้
ใหม่ฮะ ใช่
เออ
ปูปูปูติดตีมบักโดยปุ่นนะ
นี่
มันปิ้วไปทางหนามันไปอยู่ทางเทิงดีพวกเลยนะ
เริ่มแสบแล้ว
นี่แม่งอันนี้นะอีตาย เหี่ยวเสียตาย นี่กูล่ะ
เอาจับมาเนี่ย
ใช่
นี่นี่นี่ ก็ไอ้ตามหัวตามคอนะเกี่ยมเหนียวอยู่
นี่ใส่ละเมื่อกี้นี่นี่ไต่งมๆนี่
นี่ผู้โตกุโหลด
เนี่ยตะกะนี่ นี่
เหนียวลงมาเลยปูปีปูปี
นี่
นี่ใส่
ตัวเขา
ฮะ เริ่มแสบมือเลย
ได้ตรงเรา
มีแต่ตัวขาวนี่
นี่นะ
ง่ายง่ายของเกเรอยู่ได้นี่
กำลังใส่นี่ ใส่อีก
ห้ามห้ามห้ามลูก
นี่ โอ้นี่ นี่ได้นี่ ได้มัน
นี่นั่นน่ะ
มีแต่ตัวขาว
อู้กับเป็นทัวแล้ว
ป้าจับแนนขนาด ไม่ยับโตอีก นั่นแหละ นี่
นี่ปีเนาะตาย
ได้อยู่ด้วยนี่
นี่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 
ได้นี่
อย่า
<laughs> มาใหม่อีกแล้วไปน้อยเอาไหนน้อย
โตสีให้แสบ
นี่นี่
นี่นี่เฮียนต้น
ไหน
ป้านี่เป็นไง
<laughs> ข้ากันเก็บ
นี่เฮียน
อยู่ล่างอันสวนเองนี่แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ก็อ่างน้ำ นี่แบบว่าใบจิกห้าก็เริ่มปรุงเนาะ
เอาแล้วจะเหี่ยวแล้วอย่าไปจับลูกมันสิเหี่ยว
นี่ตายได้แล้วเอาแล้วตัวนี้
ข้ากันเก็บ
ได้แล้ว ทีนี้นี่เอาแล้ว
พี่กายนี่ก็เก็บพี่กายนี่ <coughs> ตอนมันสีมืดเลยเนาะตอนสิมา นอนอยู่นี่แรงแงงอยู่
ตายนี่สองตัวนี้ตัวนี้
ใช่
นี่แข่งตัวใหญ่นี่ได้เริ่มเป็นปีกเลย นี่ยางยัง
มีเล่นในตีนทำปะหน้าหาขาวมัน
ใช่ เดี๋ยว แรงแข็ง นี่ทุกคนดูมันตกลงมา3 4มือแดงหมดเลย แมงแคงตกใส่ล่างเพิ่นเลยแมงแคงไข่เลย
บ่ต้องอันนี้เอาเมื่ อผักอยู่เฮือนเฮาไปซื้อตัวผักไข่หมดมันแข็งมากบัดนี้
ผักจะให้เอาเลยวะ
ผักใส่
ไข่ตายตายมึงผักไข่ไม่แข็งเด้อ ผักไข่ไม่แข็งตายเด้อไปขยายพันธุ์ต่ออยู่ชนเลย
แม่นว่าแต่ว่าไข่โบกกับจ้า
มีความสามารถ
เบิ่งนี่นี่
ร้อยแมงแคงตกเมื่อกี้นะยันไข่มันเหี่ย
นี่นี่ นี่นี่
เรียกว่าไข่โบกกับจ้า
นี่เฮียนสูงเจอดึงเอาในเฮียนนี่
ใบเดียว ตกลงมาไม่แต่อันล้วน
นี่กอกไม้นี่เฮียน นี่ในใบนี่
ใช่ ระวังมันเหนียวใช่ตา
อ่ะปะ
มันอยู่
เก็บเอาลูก
นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือมันแข้งกกหนึ่งเนาะกกคำลีด เขากำลังจะไปกกที่สองกกนี้ย่างอยู่แต่ว่า มันยังหน่อยเนาะก็เลยแบบว่าใหญ่กกก่อน
เจ๊ตาย
อันนี้เห็ดข้าวนะทุกคน โอ้เอาใหม่มันไปไหวก็ดีได้นี่ นี่เอามันใหม่เลย
ไข่ใหม่
เห็ดข้าวเนาะเอาใส่แกงมาใหม่ อันน่ะใหม่เพิ่นเอามาเผาถ่านบ่มีบ่แดงกกนี่ บ่มีแล้วก็ใหญ่
เวลาเฮาเบิ่งคือสิเฮาบ่อยากไปหาแงนเบิ่งอันนั้นก็ได้
เนี่ย
เฮาเบิ่งตามหลุมมันตามเผือมันถ้าว่ากกใดมันมีแมงแคงมันก็สิมีขาบขาวๆอยู่อันนี้บ่มีขาบแนมขึ้นไปก็บ่มีเลยเนาะบ่ต้องไปแงนเบิ่งให้เมื่อยผูกไปกกน่ะปะ
ไปปะ นี่เนาะ มือทุกคน แดงหมดแล้ว ลายซ้ำได้ เห็นเห็ดว่าซั่นใช่ เบิ่ง
นี่นี่ตูดเบิ่ง
ไอ้กาเวทบวกได้ออก
เห็ดหน่อย
ที่ละมา
เห็ดน้ำหมากเนาะแต่ว่ามันดอกหน่อยเนาะทุกคน
ตรงนี้แล้วพี่ดิเอาเนาะ
อุ้ยใหญ่มันเละด้วยเนาะ
แกงสิหน่อไม้
เพชรหาดจะแสบไปแกงขึ้นใหม่
ห้าหลอกมาบ่อนจ้ะ
ว้ายมันมีบ่งฮะ
โอ๊ยเก็บรถ
เก็บในใต้มันมีบ่ง
ถูกจ้า
เนี่ยมันมีบ่งเนี่ย ลายเนาะมันเป็นหมูมันมีบ่งค่ะนะมันบ่งคนเอามาแม่มีดนี่เขียว
บ่งคนแต่ไปหาเก็บมันกระดาษมือ
<laughs> เขียว
ว่านั่นหน่อยๆเนาะ
เด้ค่ะ
โอ้ยหาตื่นเลย
มันมีบ่งยังวะ
บ่งคนแต่ว่าหา
บ่งในกกอันนี้เลย ล่างส่วนนี่ได้พี่น้องอันนี้ส่วนเนาะแล้วก็ปลา ปกติแถวนี้ปลาเฮ็ดกันเมิดนี่ แล้วนี่ก็ เริ่มแป้นไปเนี่ย
โคนข้างในค่ะ
นี่นะเฮ็ด
ไล่
น้ำหมาก
แกงเกิด
ทิพมากินเฮ็ดประเภทนี้เนาะมัน แสบดี
มันได้ตายสองสามดอกข้างใน
หามันดอกหน่อยเนาะ
เออมันหนักเฮ็ดหลังหนูออกแล้วกัน
เอ้า
เออ
เฮ็ด ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะทุกคน หล่อปลาแต่ยังเอาเบิด
แม่น้องเหนียวไปหาที่
ตอนเที่ยงสิอนา
แม่ไปสับเพชรปวกถึงดึกอยู่ห้องก็ให้เก็บมันก็เก็บบ่
อย่าทิมพอเทศตัวนี้อยู่
จังสิเฮ็ดอีช่าง มาก็มานำกัน มาแล้วกันกับบ่ให้เก็บเนาะ อ้าวอันเดียวเก็บซะ อ้ามึงดูปะนางเป็นหมูไงในข้างหลังก่อน
ใช่
ไปจุ่มเลย
นั่นนี่ อุดมสมบูรณ์อยู่ได้บ้านเฮา
อย่างไร จะมาให้เก็บเราจะเสียนะได้
แก่นมันเละเด้
ชี้ก้อนนะ
เอาใส่ใบตองอันนั้น
จะมาเด้อดิ มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดปวกเด้อ
เอา
เก็บเห็ดปวก เอา
เอออันนี้
เพราะว่าเอิญเวิร์กเวิร์กกับบริยิน
เก็บเห็ดน้ำหมาก
ลูกแว่งไห้นี่ผู้เด้อก่อนนะผู้เด้อ ผู้เด้อมาก่อนเขาได้ไหนมา
ไป
ก็
เมื่อเอานมให้ลูกกินก่อน <laughs> ลูกหายแล้วแม่น้องนิวเวลาเพิ่นถ่ายคลิปก็คือสิประมาณนี้แล้วเนาะ
ไปหาตัว
ไป ได้ร้อยแล้วบ่ เฮ็ดจังได๋มันสิบ่เละบ่เลย ยังมีหอดเกิบ ไป
ไผ
ทุกคนอันนี้กกที่ซองบ่อนที่ซองที่เฮาผ่าเนาะ นี่ แต่กกนี้มีแต่โตอ้วนๆนี่ อันนี้หลังจากซองกก เที่ยวหาเนาะ ติดแหนนขนาดนี้ <laughs> ทางนั้นเอาลูกนอนละเอาลูกกินนมละ
เอ๊ะมันไข่อยู่บ่เอาเนาะ
แม่น้องนิวกำลังมาใช่
ไข่ ผ่าตัวหนึ่งก็จะกำลังไข่ก็จะ
ตัวนี้กำลังไข่เนาะพี่น้องไข่กับแบบเดียวกับที่ไข่อยู่ล่างตายเลยเนาะ
มันเหนียว
นี่เบิ้ง
ออกละ
นี่เด้
ได้แล้ว
<laughs> หมวดเดียวกันเลย
เอาไปให้มันผักมันกัน
<laughs> หมวดเดียวกันเลยไอ้ยกเว้นตัวนี้ยกเว้นอันนั้น
ไปแล้วแล้วบ่เนี่ย
กำลังป้อนนมลูก <laughs> ไป เก็บกระตาแล้วก็ไปต่อฮะ
ตัวนึง
ใส่ ป้าตัวหนึ่งได้ยังได้นี่หนึ่งนี่
เราก็ลายหนึ่ง ต่อยไปสิกะคุเลยนะ
หยอดเดียว สอง สาม
เด้เอ๋นาง
หืม
นี่แมวบ้านนี้ได้หนามได้
บ่อยากหนาม โอ้ยเด้ยังอย่างอยู่
เด้นี่เด้นี่
หืม ตะสอนมันเพียง
อยากลูก
อันนี้มักเบ้นพี่น้องเอาของมักเบ้นเบิ่งเด้อน้ำมัน ตะกี้อยู่สวนเขาก็มีโอ้ยมักเบ้น้ำสิถึกฮะนะ
อย่ามันเจ็บมันเข้าเองเนาะ
นี่ <laughs> มักเบ้นพี่น้อง เคยกินบ่
หมักไม้ปลา ผมคือตาฮิต
ผมถ่วมมันมา
กกในอันนี้ในบ่ของหมู่หมู่เฮาว่าหน้าอีตายฮะ นกคือกันแต่มันสู้เอาบ่ได้ป้าพี่
ฮะ
หัวมันขึ้นมาโผล่เลย
ฮะ
อืม ป้าเขา งามเลย โอ้ย
ไปที่เขามาเอาเฮ็ดไปเอาทำเฮ็ดเนาะ
ป้าตายแม่งกองดูตาย หักอะไร
ทุกคน
สม เอามาตำคือแสบนะ ไม่ใช่สิพิษ
หวานดิ มันชุก
โอ้ย โอ้ยจะเจองาตัวไหนลงมา
หามันเหลือออกมา ชุกอยู่เทิงพอ หมามันชุกไม่อยู่เทิง
ตายน้องเอาแม่ตัวนี้ ตาย น้องเอาดูหาตัวนี้กูสิเอา
ลงใบบาทนะทุกคน ที่แรกว่าสิเขามาเอาเฮ็ดอยู่ให้เก็บแล้ว
เพื่ออะไรโลเฮ็ดนะ ตัดอย่าขามดินเด้อ มันเห็น เอาปูน้องตัวไหน ปูน้องตัวไหนไหนตัวไหนให้ทีดึงได้แต่เอาเด้อ ชิมจ้ะ หาแล้ว
เป็นไงตาย
หวาน
หวานเนาะ
หวานจะตายอีกบ่
เด้อ
มึงให้ผู้ถือเฮ็ดมึงให้พิษแล้วตายเลย อย่าบีบมันตี
ค่ะเนาะ
ธรรมศาสตร์สุดๆเลย เผาเด้อ
นี่มาแล้วฮะนี่ สุกๆมา ไปกินหลายปีอะพี่น้อง ออกเบ้น
เฮิมก็เอาแล้วตายเอามือปั่นดิ
<laughs> พากันเก็บ
หมักสุกมันละกะสิตามติ
มักสุกกับบริตับแล้วเนาะกินแล้วเนาะ
จองคือลิงนี่ เอ๊ะมันแกงไตหัว
ฮะ
พอแล้วไตพม เก็บเอามาดิเอาไปตั้ง
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็แมงแคงที่เฮาหามาเนาะก็จะได้ประมาณนี้ได้อยู่ น่าจะประมาณ2-3 ขีดนี่แหละเนาะ นี่คันค่านี่ก็ น่าจะได้เป็น100 บาททุนที่บอก <laughs> นี่เนาะกะห้ามาเป็นเทียมเพราะว่าพันแต่ซองกกเนาะพี่น้องเอ๊ะผ่าแต่ซองกกมันมีแต่ซองกกเนาะไกลหันมันก็บ่มีแต่ว่าเราก็บ่ได้เลาะไปไกลแบบผ่าแต่ซองกกนี่ก็เลาะเบิ่งแถวเทิงหันแล้วก็มานี่เนาะนี่ก็จบไปเป็นเทียมหอยสำหรับคลิปแฮหาแมงแคงเนาะ <laughs> ก็สิเอาไว้ขัวตะแลงเพราะว่าแม่เพิ่นไปตลาดเนาะส่วนกลางเว้นแล้วก็กลางคืนมาจึงกินข้าวครบหน้าครบตาเนาะพี่น้องก็เลยว่าจะเอาไว้ขัวกินผอมกับแม่มื้อแลงเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อันนี้ก็หน่อไม้ แม่น้อง นิวหามาเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้อันนอเลี้ยงหนองที่ตอนนี้เลย
นอสร้างไฟในสวนเนาะ
นอสร้างไผ่
มีของกิมสูงเอาอยู่